Are you ready? I'm ready. Kiss it, kiss it, kiss it. Kiss it, kiss it. Oh, kiss it. One, two, one, two, three, four.
ผมได้ยินมาว่าสมัยหลวงเนี่ยเขาบอกว่าหนังควายจี่ครับ มันเป็นกับแกล้มราคาถูก
อ่า
เขาว่าชิ้นเดียวเคี้ยวได้ทั้งคืน
อ่า
ไม่เหนียวเกินไปแล้วมีความกรุบๆนะพี่นะ
คำว่าเหนียวมันก็เหนียวนะ สำหรับคนหนุ่มอย่างเรา
เคี้ยวยากใช่ ฟันเราดีอยู่
แดงครับผม
พี่แดง ขายมากี่ปีแล้ว
หกเจ็ดปีแล้วครับ
หกเจ็ดปีแล้วคาราบาวลุยไฟนี้ได้มายังไงชื่อ
อ่าพอดี มีลูกค้าแนะนำครับ
อ๋อลูกค้าบอกว่า น่าจะตั้งชื่อคาราบาวลุยไฟ
ครับ
โอ้มันแต่มันสมชื่อจริงๆนะ
ครับ
อันนี้คือ ส่วนไหนของควายครับ
หนังมันครับ ผมเอามาเผานะ
เผา
ครับ
เผา
มันได้
เผาแล้วยังไงต่อมันมันออก
คือว่าขนออก
อืม มันจะนุ่มเลยเนาะ
ครับ มักเกลือก่อน
อ๋อ
เกลือแล้วก็เอาไปตาก
หมักเกลือก่อนแล้วไปตากทุบ แต่ไฮไลท์ของมันอีกอย่างก็คือน้ำจิ้ม
ครับ
น้ำจิ้มของพี่นี่เป็นยังไงพี่
เป็นน้ำจิ้มข่าครับ
น้ำจิ้มข่า
เดี๋ยวลองชิมดู
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกของทุกคน
มาครับ
อ่า
ไม่มีเข่าไม่มีสาบ
ไม่ไม่มีอ่ะไม่มีกลิ่นคาว
ไม่มีสาบควายผมมากลัวที่สุดคือสาบควาย
โอ
มันก็ไม่มีสาบเลยขนาดนั้นไม่มีกลิ่น
้
ไม่มีเลย
น้อยๆอ่ะเป็นกลิ่นธรรมชาติ
มันเป็นหนังใช่ไหม
อืม ผมจิ้มก่อนเลย
ไม่มีเลยครับ
ผมจิ้มก่อนเลย นี่น้ำจิ้มน้ำพริกข่า
เนี่ยเป็นไงครับ
อืม
อร่อยครับ
อืม อืมรสชาติน่าสนใจพี่
เหนียวอย่างที่คิดไหมครับพี่ต้อม
อืม
<laughs>
มันผมว่ามันก็ไม่เหนียวอย่างที่คิดตอนนั้น
แต่มันก็เหนียวนะอืม
สำหรับคนที่ไม่เคย
คืน
อ่า
ข้าวเหนียวกำลังดีแบบเคี้ยวได้
มันก็ไม่ได้เหนียวเท่าไหร่นะ
มันทุบมาแล้วนะอืม
อร่อยแล้ว
อืมที่เด็ดคือน้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้มเป็นไงพี่
น้ำจิ้มข่า อืม คำว่าเหนียวมันก็เหนียวนะ
ก็ไม่ถึงขนาดแบบ
อืมแต่สำหรับคนหนุ่มอย่างเรา
เคี้ยวยากใช่ ฟันเราดีอยู่ ถ้ามีข้าวเหนียวสัก ปั้นหนึ่งก็จบเลยเนี่ย
อื
อื้อหือกับแกล้มชั้นดีเลยมีหน้าทำไมคนถึงแวะกันเยอะ
อืม อืม
ยิ่งเย็น
พี่แดงร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ สี่โมงเปิด
ครับประมาณนั้นนะครับ
แล้วหยุดวันอย่างไร
วันเฉพาะวันเปิ้ลห้ามขายเหล้าอะครับ
อ๋อ วันพระ
ครับผม
นอกนั้นเปิดทุกวัน
ครับเปิดวัน
ไม่มีวันหยุด
ครับ
โอเค ปิดกี่โมงครับ
อ๋อเอาลูกค้าว่าครับ ครับ
สี่ทุ่ม
ประมาณนั้นนะครับ
โอเค พิกัด ทำเลที่ตั้ง บ้านทุ่งโป่ง
เอา
ห่างจากในเมืองมาประมาณครึ่งชั่วโมง
Eating out map.
Eating out map.